Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News วิโรจน์เผย กรรมการวินัยพรรคก้าวไกล เตรียมลุยสอบอานุภาพ สก.เขตสาทรสัปดาห์หน้า รอหลักฐานจากตำรวจประกอบ รับพรรคต้องคัดกรองคนมากขึ้น แต่ยืนยันไม่เคยมีพฤติกรรมไม่ดี เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบาย กรุงเทพมหานคร พรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้า กรณีนายอานุภาพธารทอง สก.เขตสาทร พรรคก้าวไกล ถูกดำเนินคดีคุกคามทางเพศ ว่า ทางคณะกรรมการวินัยของพรรคก้าวไกลจะเริ่มกระบวนการสอบสวนภายในสัปดาห์หน้า โดยนำข้อมูลพยานหลักฐานจากทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจมาประกอบการสอบสวนด้วย เบื้องต้นเรายืนยันว่าการป้องกันและดูแลผู้เสียหายให้ได้รับความยุติธรรม ความปลอดภัยทั้งกายและใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดส่วนกรอบการพิจารณาสอบสวนและผลสรุปออกมาอย่างไรนั้น ทางกรรมการวินัยยืนยันว่าจะดำเนินการให้เร็วที่สุด โดยจะสอบถึงจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร มีผู้เกี่ยวข้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นายวิโรจน์กล่าวอีกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้ชี้ชัดว่านายอานุภาพมีความผิด 100% ต้องพิจารณาจากพยานหลักฐานที่นายอานุภาพนำมาแสดงต่อคณะกรรมการวินัยและให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ทั้งนี้การนำเสนอข่าวถึงการล่วงละเมิดทางเพศนั้น พฤติการที่เกิดขึ้นไม่ใช่การล่วงละเมิดทางเพศ จึงอยากให้คำนึงถึงผลกระทบทางจิตใจที่จะเกิดขึ้นกับผู้เสียหายด้วย ตนได้เห็นคลิปเหตุการณ์แล้วเห็นว่ามีแอลกอฮอล์ มีการดื่มร่วมกัน มีการสัมผัสตัวจากการนั่งใกล้กัน ไม่ใช่ในพื้นที่ลับตา คืออย่างน้อยก็อยู่ในสายตาของคนถ่ายคลิป แต่เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม มีมูลพอที่อาจแจ้งความได้ เมื่อถามว่าตั้งข้อสังเกตหรือไม่ว่าเหตุใดจึงเกิดกรณีเช่นนี้ขึ้นกับสก.ของพรรคบ่อยครั้งนายวิโรจน์กล่าวว่าที่ผ่านมามีการคัดสรรและคัดกรองบุคคลที่จะเข้ามาร่วมงานอย่างเข้มข้นพอสมควร มีการสืบประวัติก่อนคัดเลือก และสอบถามจากเพื่อนร่วมงานอย่างรัดกุม ในกรณีนายอานุภาพยังเป็นการกล่าวหาอยู่ ซึ่งที่ผ่านมาการทำงานของนายอานุภาพเป็นไปในทางบวก เป็นคนสุภาพมาก ไม่เคยมีพฤติกรรมหรือคำพูดคำจาในเชิงชู้สาวใดๆอย่างไรก็ตาม หลังจากนี้พรรคต้องปรับปรุงกระบวนการคัดเลือกคนที่จะเข้ามาร่วมงานให้มากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ